เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะขี่แมงป่องของผมมาผมที่ผมได้ไปจับนอกรอบมาไปจับเจ้าแมงมุมกันนะครับผมเพราะว่าตอนแรกอะผมผมคิดว่าตัวนี้มันจะสามารถเข้าถ้ำเยติได้นะ แต่มันเข้าไม่ได้ผมมันน่าจะติดหางมันนะ ดังนั้น ผมก็เลยต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้วเอานั่นเป็นนกผมจะต้องไปจับเจ้าแมงมุมครับผม แมงมุมเนี่ยมันชอบกิน มันจะชอบกินแบบ มันจะชอบกินเนื้อเน่านะผม ผมจะขอตัวตะขาบไม่ก็แมงมุมก็ได้นะ แต่ว่าตะขาบเนี่ยมันจะทำที่ขี่อะทำยากไปหน่อยนะผม เนี่ยต้องทำเวลประมาณ เนี่ยเท่านี้เลยนะ ตัวที่อยู่ในถ้ำทุกตัวผมสามารถล่องหนได้นะผมแม้แต่จระเข้หรือว่าปีรัญญาถ้าเกิดว่ามันจับได้ก็ อ่า ถ้าเกิดว่ามันสามารถจับได้ก็สามารถล่องหนได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมกาโลเนี่ยเออเมกาโลเนี่ยมันก็แบบมันจะล่องหนในแต่ตอนกลางคืนนะผม ตอนเช้าผมไม่ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้ๆก็คือ ตอนประมาณ น่าจะประมาณสองทุ่มไม่ก็ห้าโมงครับผม ถึงตีห้านะผมตี ตีห้าเนี่ยมันจะมันจะแบบมันจะล่องหนนะผม แต่หลังจากเอ่อตีห้าไม่ใช่ดิเออตีห้า ตีห้าจนถึงทุ่มทุ่มห้าเก้าเนี่ยผมไม่รู้นะ ว่ามันจะสามารถล่องหนได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเราจะไปจับ ตัวแมงป่องไม่ใช่แมงป่องดิ เอ่อแมงมุมไม่ก็ตะขาบนะผม แต่ว่าตะขาบเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันมี speed ที่ช้าเกินไปนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมพูดว่า speed ช้าใช่ไหมไม่ใช่ผมพูดผิดผมมันเป็นเอ่อน้ำหนักครับผม เวลสิบกับเออโอเคไม่มี เมื่อกี้เวลสิบกับเวลเท่าไหร่วะเวลสามสิบนี่ตะขาบอุ้ย อุ้ยแต่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เวลเยอะครับผม เอา ต้องต้องไปใส่กลางกลางกลางตัวมันครับผมเออประมาณสี่ทีอะผมได้ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีอะไรมันก็ไม่ทำร้ายเรานะ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปเอา artifact มาด้วยดีกว่า อืม ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถล่องหนได้เหมือนกันนะแต่ว่า ผมจำไม่ได้นะผมว่ามันเข้าเพิ่มเข้ามาเขาเพิ่มมาตอนไหนนะ รู้สึกว่าเขาน่าจะเพิ่งเพิ่มเข้ามานะการล่องหนของตัวแมงป่องอะ โอเค อุ๊ยเวลสองร้อยสิบแต่เราไม่จะเอาครับผม ผมเจอตัวที่ผมต้องการแล้วก็คือจับตะขาบครับผม ที่จริงอะนะตะขาบมันจะชอบกินเอ่อไอ้ที่มันจะเป็นเหมือนกับขวดสีฟ้านะ จะเป็นเหมือนกับน้ำยาสีฟ้า ซึ่งผมไม่รู้นะมันทำยังไงนะผมโอ๊ยโอ๊ย ก็ผิดโอเคแย่ที่อัดคลิปมาไว้ตรงนี้นะ โอ๊ย อ่าอ้าว ตะขาบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นี่หว่าเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องยานั้นต่อ ผมไม่รู้นะว่ามันยานั่นน่ะมันใช้ทำอะไรนะผมแต่ที่รู้ๆคือผมเคยเห็นต่างชาติเขาเอามาจับนะผม แล้วมันคือได้ผลดีมากครับผม งั้นเราไปว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูสูตรครับในแอปตัวรุ่นเล็กเลยครับผมเดี๋ยวตัดไปก่อนนี่ครับผมโบรเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผม เนี่ยก็ใช้ของเยอะอยู่นะแต่ที่หายากก็คือ Black Pearl ครับผมมันชื่อ Bro of Enlighten Enlightenment ครับผม ไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไรแต่ที่รู้ๆก็คือมันมันสามารถจับตัวนี้ได้ดีมากครับผมคือใช้ครั้งเดียวนี่คุ้มเลยครับผม แต่ว่าของที่หายากยากก็คือมี Black Pearl แล้วก็แรดเขาเขาแรดดีเออ ซึ่งแต่ว่า Black Pearl หายากมากครับผมคือแบบเราต้องไปฆ่าตัว เอ่อตัวผมเอ่อตัว แมงป่องทะเลไม่ก็ ไปฆ่าอัลฟาโมซาซอร์ผมไม่ก็ไปเก็บ ไปเก็บตามถ้ำ dungeon ก็ได้อะผมก็ หาก็วิธีนี้ก็หาง่ายสุดแล้วนะ โอเคกลับมากับเกมกันต่อ ตอนนี้เราเหลืออีกนิดนึง ไม่ไม่ไม่นิดนึงหรอกอีกนานเลยทั้งนั้นเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมฆ่าตัวตัวนี้เก็บเลเวลข้ามเวลาแล้วกันนะผม เอาไว้มันจิกเราทำไม อ๋อมันน่าจะแบบป้องกันตัวตามธรรมชาตินะผม ไปจิกไปจิกไป แต่ที่จริงอะตอนแรกผมผมตั้งแผนว่าวางแผนว่าผมจะมาจับเจ้าตัวแมงไม่ใช่ไม่ปล่อยอีกแล้วแมงมุมครับผมเพราะว่าแมงมุมเนี่ยคือมันสามารถ เคลื่อนตัวได้ง่ายกว่าครับผม ก็ยังไม่หิวสักที up speed โอ้โห up speed ขึ้นทีละหก เออเอออ๋อ ตัวดังบิทเทิล ยังไม่หิว เจอจะงูฆ่าเลยแล้วกัน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวศพงู เออใช่ผมลืมเอาไว้ผมว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวไหนแบบมันหิวครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะหิว เออไม่ใช่ดิถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันกินไปแล้วคำหนึ่งแล้วมันหิวเนี่ยคำที่สอง คำที่สองขึ้นไปเนี่ยการหิวของมันเนี่ยจะเร็วขึ้นมากครับผม แต่ว่าสำหรับการหิวครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยากไปหน่อยครับผม เนี่ยดูดิ แล้วคือตัวเนี้ยผมชอบที่สีมันก็สวยนะผม นี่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 โอ้ยแหลกเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดนะ นี่ครับผม ตัวมันก็จะเป็นสีน้ำเงินครับผม แล้วก็ตรงหัวเนี่ยจะเป็นสีขาวนะ เห็นไหม โอ้โห ใต้ตัวนี้มันน่าขยะแขยงมาก เออ มันเก็บเลเวล เก็บเลเวลกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวเอาเนื้อน่อง เนื้อน่องออกมาด้วยผมว่าเนื้อน่องเป็นเนื้อที่เน่าไวนะ ถ้าเกิดว่าแบบทิ้งไว้ให้มันเป็นแบบแบบนี้ก็ยังจะเสียของนิดนึงนะผม เพราะว่า แมงป่องเนี่ยไม่ใช่แมงป่องอีกแล้ว ตะขาบเนี่ยมันชอบกินแต่เนื้อเน่านะ เออใช่สำหรับวันนี้ผมคงขออภัยด้วยผมที่ผมลงแค่คลิปเดียว Monster Hunter ไม่ได้ลงนะ โอ้ตกใจมาเลย ยังไม่หิวอีกครับผม คือตัวตะขาบเนี่ยผมเจอแต่เลเวลไม่ถึงสองร้อยนะ ประมาณสองร้อยสี่สิบอะขึ้นไปครับผม เจอแค่นั้นตัวนั้นแค่ตัวเดียวนะผม หรือว่าหรือว่าหลายๆตัว หรือว่าอีกเยอะเลย ผมก็จำไม่ได้นะผม โอเค นี่ก็จะเป็นมุมมองข้างหน้าของตัวแมงป่องครับผม ก็ได้อยู่นะ โอเค สปอย เอา สปอยเลอร์มีมันเน่าอีกแล้วอะ โอ้ตัวนี้เวลตันแต่ไม่เอาอะพอดีผมจับตัวนั้นไปแล้ว เอือเอือ โอเค ไปดูตะขาบ ยังไม่หิวเลย ต้องรอครับผม เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย Explorer Note ของทีเล็กอยู่ตรงนี้นี่หว่า เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ ผมเพิ่งรู้ครับผมว่า Explorer Note ของทีเล็กมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห อยู่ใกล้มาก แต่ว่าผมตอนแรกผมมองเป็นหินไง ก็ว่าอยู่มันหายแบบ มันอยู่ที่ไหนวะอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าผมก็กำลังพยายามจะสะสม Explorer Note อยู่นะ อย่างนี้นี่หว่า Explorer Note นี่ ตอนนี้ของไดโนเสาร์เกือบจะเต็มแล้วครับผม เหลืออีกประมาณสี่ห้าตัวนะผม ไม่ใช่สี่ห้าตัวดิอีกประมาณ ถ้าจะประมาณยี่สิบ โอ้ โอเคได้พอดี แย่ประมาณยี่สิบกว่าอันนะผม ยี่สิบกว่าตัวดิ เออ แต่ผมไม่รู้นะว่าอันไหนมันเป็นแบบของไดโนเสาร์นะผม มันจะมีสองแบบนะ ก็คือแบบขวด จะมีเหมือนกับเป็นไหอะ แล้วก็เป็น เดี๋ยวนะอ๋อ แล้วก็เป็นแบบกล่องเมื่อกี้นะ พวกไหเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ ที่มันจะเป็นแบบเหมือนกับศิลาจารึก <laughs> อะไรแบบนี้นะ ปักลงไป ไป เอา อุ้ย ตก โอ้โหย มัน ไป เดี๋ยวตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ แต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างจะว่ายน้ำเร็วนะ เร็วมาก เจอ obsidian ด้วย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว obsidian ตรงนี้นี่ obsidian ตรงนี้ต้องใช้อะผม จำได้ ผมจำได้ Obsidian ตัวนี้ต้องใช้ในการทำที่ขี่อะผม ตัวนี้มันต้องใช้ obsidian ในการทำที่ขี่ โอเค ขึ้นไปดีกว่า เอาหายเลยเหรอ เอาอุ้ย เดี๋ยวมัน หืม เกยตื้นขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย แต่ว่าทำให้ตัวมันหนักเยอะเลยนะเนี่ย มันน่าจะหนักเพราะของมากกว่านะ โอเคจริงๆด้วยหนักเพราะของ obsidian นี่น่าจะใช้ประมาณห้าสิบครับผม เดี๋ยวเราไปขุดตรงนี้ก่อน ตรงนี้ผมจำได้มีอยู่ มันอาจจะเป็นหนึ่งในสองถ้ำที่มี obsidian เลยก็ได้นะผม ที่จริงอะนะ obsidian หาตรงนี้ง่ายกว่านะเนี่ย เฮ้ย เผลอขุดโดนตับแมงป่องผม ตอนนี้นะผมก็กำลังแบบกำลังผสมพันธุ์ทีเล็กอยู่ด้วยนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะผม แต่ผมแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปฟักกับผม แต่ว่าผมจะมาทำคลิปรีวิวนะ ซึ่งมันบังเอิญมากที่มันออกมาเป็นฝาแฝดกันนะครับผม แล้วคือมันเป็นตัวผู้กับตัวเมียด้วยไง ผมจะมันมาผสมพันธุ์ซ้ำๆกันอีกครับผม เพื่อที่จะให้ได้ตัวแบบสุดยอดนะผม แต่ก็คือผมไม่ได้ใช้ฟีโรโมนนะ เพราะว่าฟีโรโมนเนี่ยแต่ละนี่มันยากมาก โอเค เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะหิวแล้วนะผม กินประมาณสี่ครั้งนะผมถึงจะได้ เนี่ยดูดิ ครั้งก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าผม ทั้งครั้งก่อนเนี่ยมันแบบยากมากนะผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ยากดิ ครั้งก่อนเนี่ย ผมไปรอบ รอบนึงมันยังไม่ มันยังแบบยังไม่หิวอีกครับผม ที่ผมได้ เนี่ยผมที่ผมได้บอกไปนะว่าการหิวครั้งหนึ่งของมันเนี่ยจะทำให้หิวนานเลยอะผม จะบอกว่าผมพูดไปแบบนั้นเปล่าวะ ไม่ใช่ดิ ผม ผม ผมพูดว่าการหิวของมันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันหิว เอ่อ ครั้งแรกเนี่ย แล้วครั้งต่อ แล้วมันกินครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งต่อต่อไปมันจะหิวง่ายขึ้นนะผม โอเค ได้แล้วครับผม โอ้โห เอาสี่ร้อยกว่า โอ้ย เยอะๆพอสมควร โอเค นี่มันมีโหมด Toilet Mode ด้วยด้วยว่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกครับผม แล้วมันก็จะ teleport ไปข้างหน้าครับผม เร็วๆๆๆๆๆ จะได้ไปทำที่ขี่แมงป่องครับผม ไม่ใช่แมงป่องเลย ตะขาบนะครับผม เจ็ดตาลานิโอ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผม ผมไม่ค่อยชอบการเลี้ยวหัวมันนะผม เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับตัวแมงมุมไง ที่แบบว่ามันเวลามาเลี้ยวหัวเนี่ย มันจะเลี้ยวหัวตามที่เราเลี้ยวหันหน้าเห็นไหม โอเค โอเค เอ้ย เออ แต่ผมลืมบอกข้อดีไปนะผมว่าข้อดีของตัวเนี้ย ของตัวตะขาบครับผม ก็ข้อดีของมันก็คือการที่มีตัวอะไรมาโจมตีตัวมันเนี่ย มันจะมีการสะท้อน damage นะผม แล้วก็สามารถทำลายเกราะของคู่ต่อสู้ได้ดีมากครับผม ถ้าเกิดว่าใครไปเล่นในโหมด ออนไลน์เนี่ย พี วี พี อ่ะ ควรจับตัวนี้มาครับผม มาเป็นร้อยๆตัวเลยก็ได้นะผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีประโยชน์มากในการ พี วี พี โอเค ติดติดติด โอเคครับผมมาไม่ teleport มาวะ ไม่เป็นไร เห็นนี่นี่นี่ตรงถ้าจังหวะที่ฉากยังไม่โหลด ฉากโหลดแล้วครับผม โอ้ย เดี๋ยวผมติดอ๋อโอเค โชคดีมัน bug ขึ้นมาข้างบนได้พอดีนะผม เดี๋ยวผมทำการ teleport อาชูราซูเปมาก่อนนะผม ไม่รู้อ่านแบบนี้หรือเปล่านะ อ่ะพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ผมหิวแล้วว่ะ แต่ว่ายังหิวไม่มากครับผม ไม่ดิ ตอนนี้ผมหิวแล้ว เออ แต่ว่าตอนนี้ค่าหิวยังยังลดยังไม่หมดครับผม การที่เราขี่ไดโนเสาร์อยู่เนี่ยก็ดีนะ เออใช่ครับผม ทุกคนน่าอาจน่าจะจำ <coughs> ทุกคนน่าจะจำทาเปจาราจากคลิปที่แล้วที่เราได้ไปจับลอนโต้ได้นะ ซึ่งบังเอิญว่ามันจับได้ครับผม นู่นตรงนู้นเลยอ่ะอยู่ไหนวะ นี่นี่ตรงนี้เลยนะผม เห็นไหม โห แล้วมันไม่ตายสักทีเนื่องจากว่ามันโดนแบบ โดน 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 โดนพวก Terror Bird ตีจนมันลอยขึ้นไปข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวนะ คาร์ฟิน ฟิน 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 เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวนี้โขงน่าจะดี เออผม เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเรา up damage up damage ตัวนี้เนี่ย โอ้ มาแล้ว เอ้า เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย มันหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ย อิลูมินาติกมาเลย นี่ผมบอกเลยผมว่าทีเล็กของผมเนี่ย อ้าว อะไรวะเนี่ย อ๋อ มีจระเข้มา จระเข้ โอ้โห ตอนนี้พวกนกเนี่ยก็ยังโจมตีอยู่ แล้ว เดี๋ยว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  ลูกทีเล็กผมอยู่ไหน มันหนีไปแล้วครับผม ซึ่งบอกเลยผมว่าลูกทีเล็กทั้งสองตัวของผมเนี่ย มันได้รับเชื้อสายมาจากตัวพ่อทั้งนั้นเลยฮะผม damage เนี่ยน่าจะมาจากตัวแม่ครึ่งหนึ่งครับผม หรือเปล่า น่าใช่ ไม่สิ ทุกอย่างเกือบทุกอย่างมาจากตัวพ่อหมดเลยผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมแต่ว่าทีแรก โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกมาตรงนี้ก่อน อ้าวทีเล็กผมหายไปแล้ว เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไม่ ไม่นะ โอ้ my god นี่ครับผม โอ้โหย ทีเล็กผมหาย ลูกทีเล็กผมหาย นะ รู้สึกว่าตัวเมื่อกี้จะติดบั๊ก เอ้ย เดี๋ยวเทอราโนดอนเราอัพเลเวล อัพ speed ไป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ หาลูกทีเล็กก่อน ลูกทีเล็กหายหายไปไหนอะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าลูกทีเล็กผมตาย ก็ไม่นะ ก็มีตัวนี้ ก็ไม่นี่ มีทีเล็ก เอาตัวนี้ละกัน อยากรู้ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะผม โหส่องสว่างเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมก็ตั้งชื่อก่อน ตัวนี้เป็นตัวผู้ใช่ไหม ชื่อคิมสันนะผม อีกแล้วเหรอ ทำไมจระเข้ตรงนี้มันเยอะจังวะ เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่าวิ่งหนีไปทางนี้ ไม่นะ โอเค เคนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ทีเล็กเนี่ย มันได้รับเชื้อสายมาจากใครครับผม อ้าว ทีเล็กก็หาย ตัวนี้ก็หายแล้ว โอเค โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย คริมสันหายไปไหนเอ่ย วันนี้ก็ยุ่งมากเลย โอ๊ย อ้าว เออ เดี๋ยวมันปีนได้เหรอวะ แต่ว่าตัวพ่อมันปีนไม่ได้นะ เดี๋ยวไหนๆผมก็หิวแล้ว ขอกินไข่ทีเล็กอันนี้ละกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไอ้ teleport ไอ้คิมสันมาก่อน โอเค เดี๋ยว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  อย่าโดนโจมตีครับผม โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีเตลิดมาอีก ผมลืมเอาฟินมาอีกแล้ว อี โอเค ฟินมายี่สิบห้าอัน อืม ทำไมมาทำช้าจังวะ โอเค อ่ะ โอเค ได้มาแล้ว แล้วแมงป่องอะ แมงป่องผมล่ะ ทำไมวันนี้มันเป็นวันที่ เอ่อ แบบ ยุ่งเหยิงจังวะ โอเค โอเค นี่ โอเค มาทั้งสองตัวนี้มีค่า status เหมือนกันนะผม ก็คือเจ้าลูกทีเล็กตัวนี้ เลือดหมื่นหกโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้เลือดหมื่นสองแสดงว่าหมื่นหกเนี่ยได้รับมาจากเชื้อของตัวพ่อครับผม stamina สามพัน stamina พ่ออยู่ที่สามพันนะผม ตัว แล้วตัวแม่ ก็สามพันหนึ่งสเตสสสเตอะไรจะนั่นก็จะแปลว่า stamina เนี่ยได้รับมาจากตัวแม่ผมเท่ากันเลย โอเค แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนัก น้ำหนัก อันนี้หมื่นหมื่นหมื่นเอ็ด อันนี้ก็หมื่นหนึ่งแสดงว่าตัวเนี้ย มันแบบเหมือนกับกลายพันธุ์นะผม ส่วน damage เนี่ย เนี่ยผมทีเล็กตัวนี้ต่างกันนะผม ตัวแม่เนี่ยจะเลือดประมาณหกร้อยผม แต่ตัวเนี้ยเจ็ดร้อยผม งั้นก็แสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยได้รับมาจากตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตะขาบตะขาบตะขาบ โอเค ต้องออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายครับผม มันจะติดบั๊กตายนะ นี่ นี่ครับผม นี่เลย แล้วถ้าเกิดว่าเรากดเลื่อนลง ไม่มี เลื่อนขึ้นเป็นการ ยิงพิษครับผม เล็งได้ปะ เล็งได้ครับผม แต่ว่า แต่ว่าเล็ง ขวาซ้ายเนี่ยมันจะมีการเอียงๆหน่อยนะ แล้วก็สามารถปลดโหมด เปิดโหมด turret ได้ผม turret mode นี้ผม หรือว่าไปกดในนี้ก็ได้ผมเห็นไหม เนี่ย disable กับ enable disable ก็คือการปิดนะผม enable ก็คือการเปิด turret mode มันจะไม่สามารถเคลื่อนที่อะไรได้ผม นอกจาก มันจะเคลื่อนที่แบบ อ่า เนี่ยผมนะ แต่ว่าผมจะปิดนะ ไหน ผมจะลองตัวนี้มันก็ล่องหนได้นะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองทำให้พาราซอตัวเนี้ย ยิงพิษใส่พาราซออ่ะ ยิงพิษใส่พาราซอนะผม ขี้ใส่หน้า มันจะไม่หนีนะเห็นไหมอุ้ยแล้ว damage แรงด้วย โหแล้วมันแทะเนื้อได้ปะ โอ้ยพลาด แทะเนื้อได้อยู่ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นในมุมมองเนี่ยมันจะดีกว่านะ ดูดิรัศมีการเลี้ยว เออ แล้วการ แล้วการลงน้ำเป็นไงบ้างวะ ช้ามาก แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยเหมือนกับเราเล่นงูเลยนะ คือถ้าโอ้โหจระเข้ โอ้ย damage เพียวๆแรงอยู่เหมือนมันก็เหมือนกับว่าเราเล่นงูนะ สำหรับไอ้ตัวนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเล่นงูนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นงูก็จับตัวนี้มาเล่นแทนได้นะ การ control อะไรเหมือนกันเลย แต่แค่มันแบบไม่เหมือนตรงที่ อุ้ยแต่ว่าไม่เหมือนกันตรงที่อะไรรู้ไหมอุ้ยโอ้มันกัด โอเคเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้มันจะช้าไปหน่อย พยายามใหม่ใหม่แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันตรงที่สีผิวอะผมอ้าว จระเข้บ้าเลย เออโหโดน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  เออโดนเว้ย เออตาย แอะเอา แท้หนังดิแท้เนื้อดิเอา เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมบริงมาทางนี้วะเนี่ย โอเคโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทำให้ผม ให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย